รับเงินเดือนไทยแต่ไม่รู้ว่าทำประโยชน์ให้ประเทศไหนตั้งแต่แพทองทวยกรวยกระทอกบินไปเนี่ย amou 7ข้อที่ลงมามีข้อไหนไทยได้ประโยชน์บ้างมิแต่เสียเสียบางอย่างไม่เสียดายนะแต่เสียกับไอชาติที่มันเนรคุณเนี่ยมาตอดตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เพิ่งพูดวันนี้นะมันเป็นชาติที่เนรคุณมาตลอดนะอย่าให้สาทยายพรตะเล่าเนี่ยคงต้องกางมุ้งนอนฟังถึงพระอาทิตย์ขึ้นความเนรคุณ สลิ้น2หัวของไอ้ลูกหลานพญาละแวกตัดฉับมาแปลว่าเอาเงินเราไปจองโรงแรมถูกไหมอำนวยความสะดวกทุกอย่างแต่ประชาชนผู้สีภาษีพวกเรายืนตากแดดกินข้าวกล่องที่เอามาแจกกันจากเงินของพวกเรากันเองซึ่งอร่อยเพราะไม่ใช่เงินโกงภาษีใครมาแต่ก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าที่กินกันอยู่ในโรงแรมน่ะ เขากินข้าวหรือกินหญ้ากินแกลบเพราะถ้ากินข้าวเนี่ยข้าวมันต้องมีอย่างราดบนกบาลให้รู้ว่าแผ่นดินนี้เนี่ยมันมีคุณมีบุญอย่างไรบ้างตอนนี้พอใหญ่โตเป็นรัฐมนตรีกลาห์หมเนี่ยสหายใหญ่นะสหายอ้วนก็เลยลืมความเป็นคนไทยวันนั้นผมยืนตะโกนถามเลยถ้าใครอยู่อยู่ทุกคนเลยได้ยิน เอ้ยเนี่ยวันนี้วันแรงงานเว้ยพวกเมืองอ่ะ้าลักชาตินะหยุดไปเลยนอนสลังยาวอยู่บ้านไปเลยยกเลิกโรงแรมยกเลิกอาหารยกเลิกห้องพักไม่ต้องเสียเงินมาไม่ต้องมานั่งขายชาติวันหยุดเอ้ยเรื่องมีเยอะแยะมากมายวันนี้ที่ผมบอกไข่ก็ขึ้นหมูก็ขึ้นยาบ้าย,ยังขึ้นราคาเลย มึงไม่มีอะไรทาไงวะฉลาดเรื่องโง่มโนเรื่องควายคือทําแต่เรื่องจันไรขยันนะผมถึงได้บอกไนงะตอนเนี้ประเทศของเราไม่ได้ถูกโจรปล้นนะครับเราเลี้ยงโจรไว้ในทำรรเนียบด้วยเงินภาษีของเราโจรมันอยู่ในทำเนียบโจรมันอยู่ในบ้านเราไม่ได้ถูกโจรปล้นเราถูกโจรซึ่งเราเลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยเปิดตู้รัพย์สมบัติหยิบโฉนดหยิบใส้หยิบทองหยิบ,ยยบทรัพยากรแล้วเิญในขเขมรเนี่ยมานอนในบ้านเลี้ยงดูปูเสือ าใส่ถุงให้มันกลับบ้านไปด้วยผมถึงได้ถามวันนั้นไงเฮ้ช่วยไปดูบัตรประชาชนไอพ้พุงดําหําเล็กในเซิมันต้องมีรประชาชนนะถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยไม่งั้นต้องมีบัตรประจําตัวหมาประจําตัวแมวประจําตัววัวควายเพราะอะไรช่วยไปดูช่องที่เขียนว่าสัญชาตินะพวกเราเขียนอะไรสัญชาติไทยผมถามอยากรู้จริงเอาภาษีคนไทยเนี่ยเอาขเขมรมาแล้วประชุมเพื่อเอื้อประโยชน์ยกแผ่นดินให้ขเขมรเนี่ยไอ้สัญชาติในบัตรประชาชนเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นสัญชาติอะไรครับช่วยตอบด้วย